สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ วันนี้ผมจะตั้งกองโดยใช้ตาข่าย แล้วก็วัสดุที่จะใช้หมักก็จะเป็นใบไม้ในบ้าน เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะใบไม้หล่นเต็มเลยครับ สำหรับ ตาข่ายที่ผมตั้งขึ้นเนี่ยสูงประมาณ120เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างรัศมีก็ประมาณ1.20 เมตรถึง1.50 เมตรนะครับ ขนาดที่พอเหมาะก็ขนาดนี้เลยครับถ้า รัศมีใหญ่กว่านี้ อากาศจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสูงกว่านี้ เวลาเราเอาใบไม้มาใส่ มันก็ใส่ไม่ได้นะครับเพราะมันสูงจนเกินไป สาเหตุที่เราใช้ตาข่าย หรืออาจจะใช้ลวดหรือใช้ไม้ ล้อมก็ได้นะครับ เพราะว่าการตั้งกอง ของเราเนี่ยถ้าไม่มีวัสดุพวกตาข่ายลวด หรือไม้ไผ่เนี่ยเราจะตั้งกองไม่ได้ครับ มันจะล้มเดี๋ยวมัดตาข่ายเสร็จแล้วก็จะแนะนำวิธีหมักใบไม้เศษใบไม้ที่มันร่วงอยู่ในบริเวณบ้านเรานะครับ อ้าวล้มซะแล้วไอ้ตัวนี้ เอามันออกไปเลยครับ ไอ้หมีน้อย ตอนนี้ตาข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราไปเอาใบไม้บริเวณรอบๆบ้านเพื่อที่จะมาทำปุ๋ยหมักกันเลยนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะครับใบไม้ก็ร่วงเต็มไปหมดเลย ส่วนหนึ่งก็ เอาไว้คลุมดินเนาะเวลาหน้าฝนฝนตกลงมาเขาก็จะย่อยสลายกลายไปเป็นปุ๋ยเองแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันตกลงอยู่บนพื้นปูนเนี่ยผมก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ กดให้แน่นเลยนะครับใส่ให้เต็มถังกดให้แน่น พวกกิ่งไม้ไม่ต้องเอานะครับเพราะว่าเขาจะย่อยสลายยากครับเอาเฉพาะใบไม้ครับ โอเคครับ คราวนี้มาดูส่วนผสมนะครับ ว่าเราใช้อะไรบ้างครับอันดับแรกเลยก็คือใบไม้ เศษใบไม้ทั่วๆไปนี่แหละครับมีเศษหญ้าใช้เศษหญ้าก็ได้เศษฟางก็ได้เนาะ ผมมีใบไม้เยอะส่วนเศษฟางเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้ทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองใช้วิธีการตั้งกองเอานะครับ อัตราส่วนเนาะ อันแรกเลยใบไม้ใช้ใบไม้ทั้งหมด3ถังนะครับ กดให้แน่นเลยใส่ให้เต็มถังกดให้แน่นแล้วก็ขี้วัว1ถังนะครับอัตราส่วนนี้ครับ ขี้วัว1ถังใบไม้3ถังเท่ากับ1ต่อ3ส่วน ถ้าเราใส่เป็นถุงปุ๋ยมาก็ใช้ขี้วัว1ถุงปุ๋ยใบไม้หรือเศษหญ้า3ถุงปุ๋ยยัดให้แน่นให้เต็มถุงปุ๋ยนะครับ แล้วก็ตัวช่วย ในการย่อยสลายนะครับผมใช้สารเร่งซุปเปอร์พอด1จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ช่วยในการเร่งทำให้ใบไม้ของเราย่อยสลายได้เร็วยิ่งขึ้นครับถ้าไม่มีตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ในมูลสัตว์ในขี้วัว ในขี้ควายหรือขี้เป็ดขี้ไก่เนี่ยเขามีจุลินทรีย์อยู่แล้วจุลินทรีย์ตัวนี้แหละจะช่วยย่อยใบไม้ครับ แต่ของผมมีตัวนี้เนาะผมใช้สารเร่งพอด1จำนวน1ซองเลยนะครับเพราะว่าสารเร่ง ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยถ้าเปิดซองแล้วเนี่ยควรใช้ให้หมดนะครับ1ซอง ใช้หมักปุ๋ยได้ประมาณ1ตันนะครับ น้ำประมาณ20ลิตรครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยเร่งทำให้ ใบไม้ของเราย่อยสลายได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ของผมเพิ่มเติมอีก1อย่างนะครับ แต่ไม่ควรใส่เยอะ ผมมีน้ำหมักเปลือกสับปะรด นี่ครับ เปลือกสับปะรดยังลอยอยู่ข้างบนเลยครับ ผมใส่น้ำหมักเปลือกสับปะรดไปอีกประมาณ500 ซีซีนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ ลูกชายเอาไม้มาให้พ่อหน่อยตรงนู้นนะครับเอามาคนครับ สารเร่งพอด1เนี่ย เขาแจกฟรีนะครับขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินหรือ สถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัดนะครับ ตัวนี้ ไม่มีขายนะแจกฟรีครับ เสร็จแล้วเราก็เอาใบไม้ใส่ ไปในตาข่ายที่เราทำวงกลมไว้นะครับล้อมไว้จะทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้เนาะของผมอยากให้เขาสวยงามด้วยก็เลยทำเป็นวงกลมครับ เทใบไม้ลงไปไม่ต้องให้เขาทับกันแน่นนะครับก็คือ เทลงไปให้หลวมๆนี่นะครับ ความหนาของใบไม้ที่เราใส่ลงไปเนี่ยหนาประมาณ5เซนถึง10เซนนะครับ ตอนนี้ได้ใบไม้ประมาณ5เซนนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกทับหน้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวลูกชายไปเอาใบไม้มาเพิ่มครับ ใส่ใบไม้ไปแล้ว3ส่วนนะครับ ก็จะตามด้วยปุ๋ยคอกอีก1ส่วน หมดถังนี้พอดีเลยครับ โรยลงไปทั่วเลย หลังจากที่ผมโรยปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะในชั้นแรกเนี่ยก็จะต้องตามด้วย ส่วนผสมของผอด.1นะครับ ราดลงไปเลยครับ ถ้าไม่มีผอด.1ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็รดน้ำตามพอมีความชื้นเนาะ มีความชื้นประมาณสัก 60-70% พอนะครับ การตั้งตะข่ายสำหรับการหมักปุ๋ยวิธีนี้ควรตั้งห่างต้นไม้อย่างน้อยประมาณสักเมตรครึ่งถึง2 เมตรนะครับเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันจะไหลไปท่วมต้นไม้ ทำให้ต้นไม้เรารากเน่าหรืออาจตายได้ครับ นะครับ รดน้ำพอชื้นเสร็จก็ใส่ชั้นต่อไปเลยนะครับชั้นที่2ทำเหมือนชั้นแรกเลยครับ ลูกชายไปเอาใบไม้มาเพิ่มครับ วันนี้มีตัวช่วยนะครับลูกชายมาช่วยด้วยครับ ตวงปุ๋ยคอกไปประมาณ1ถังเลยนะครับ เพราะใบไม้เราใส่ลงไป3ถัง ทำเป็นชั้นๆแบบนี้ไปจนกว่าใบไม้เราจะหมดนะครับ เดี๋ยว เรามาดูตอนที่ผมทำเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ใบไม้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ส่วนวันหลังถ้าเรามีใบไม้มาเติมเราก็เพิ่มขึ้นเป็นชั้นๆไปได้อีกประมาณ10วันนะครับ ถ้าเกิน10วันไปแล้วเนี่ยไม่ควรจะมาเติมแล้วนะครับควรจะไปทำกองใหม่แล้วครับ ผมปิดทับด้วยใบไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของเขาครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะต้องรดน้ำทุกวันนะครับช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้วันละ1ครั้งและเมื่อครบประมาณ7วันหรือ10วันเนี่ยเราก็จะต้องหาเหล็กแหลมหรือไม้แหลม มาแหย่เป็นรูนะครับ ใช้เหล็กแหลมเนาะเจาะจะดีที่สุดครับเจาะให้ถึงด้านล่างเนาะ เจาะแล้วก็กรอกน้ำลงไปเจาะให้ทั่วกองปุ๋ยนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ 10-20 เซนติเมตรครับ กรอกน้ำเต็มแล้วเราก็ใช้ใบไม้ปิดไว้เพื่อป้องกันการระเหยนะครับ ทำแบบนี้เนาะต่อเนื่องกันรดน้ำ60วัน แล้วก็เจาะรูทุก7หรือ10วันเนี่ยเราจะต้องเจาะรูกรอกน้ำประมาณ 7-8 ครั้งนะครับพอครบ60วันเราก็จะได้ปุ๋ยหมักเนาะแต่ก่อนเอาไปใช้เนี่ย เราก็งดรดน้ำเนาะเกลี่ยกองพอมันหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ได้ ในวันนี้ก็มืดแล้ว ก็นำเสนอผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ